วิวากับบอสผู้เป็นเจ้าชายนิทราซูเสี่ยวเมิ่งจริงๆหรือเป็นไปได้ยังไง นางยาจกอย่างมันจะมีปัญญาเข้าร้านเสื้อผ้าหรูๆขนาดนั้นได้ยังไงเงินในหุ้นที่ได้ไปใช่ว่าจะหยิบมาใช้ตามใจได้นะมันคงไม่ได้เข้าไปส่งอาหารหรอกใช่ไหมแกใช้สมองหน่อยสิตระกูลลู่จะให้สะใภ้ของตัวเองงอทำงานส่งอาหารอยู่หรือไง หนูเข้าใจแล้วอ้าวพี่สาวมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ถ้าไม่มีเงินก็อย่ามาแกล้งทำตัวเป็นไม่ทรงเครื่องแถวนี้เลยเสื้อผ้าร้านนี้เศษเงินของพี่ไม่พอจ่ายหรอกนะพวกคุณรีบเก็บเสื้อผ้าไปเถอะอย่าปล่อยให้พี่สาวฉันทำสกปรกเลยเธอยังชอบทำลายชื่อเสียงฉันไม่เปลี่ยนเลยเหยียนเหยียนแค่สอนเธอว่าควรทำตัวเป็นลูกสะใภ้คนอื่นยังไงทำไมเธอถึงไม่เข้าใจความหวังดีของคนอื่นพวกคุณคิดว่าตัวเองเป็นใครลูกสะใภ้ฉันจำเป็นต้องให้พวกคุณมาสอนด้อวยอเหรอคะคุณนายลูกคุณนายลูกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ ฉันพาลูกสะใภ้มาซื้อเสื้อผ้ามีปัญหาอะไรไหมใหญ่แก่นี่พานางชั้นต่ำซูเสี่ยวเมื่อมาซื้อเสื้อผ้าแพงขนาดนี้ด้วยตัวเองงั้นหรือเป็นไปไม่ได้ฉันไม่เชื่อยายแก่นี่ควรต้องเกลียดซูเสี่ยวเมิ่งเข้าไส้สิทธิ์ทำไมถึงได้ปฏิบัติกับซูเสี่ยวเมิ่งดีแบบนี้เป็นไปไม่ได้ฉันไม่เชื่อ มันผิดพลาดมาตั้งแต่ตรงไหนกันแน่หรือเป็นเพราะรสนิยมการเล่นเกมเฮงซวยของเราเริ่มโหมได้ยากของเกมใครคือคนที่กักขังเธอคุณยูเซราจงกลายเป็นเซราเอ็ดบอร์ดตามหาคนร้ายที่กักขังคุณแล้วหนีออกไปจากคฤหาสน์หลังนี้ซะถ้าเป็นโหมดธรรมดาก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ทำไมต้องมาเป็นเซราเอ็ดบอร์ดในโหมดยากแบบนี้ด้วย จงพบกับผู้คนที่ถูกขังอยู่ในคฤหาสน์แล้วสืบหาว่าใครคือคนร้ายในโหมดธรรมดาเซราเอ็ดบอร์ดเป็นตัวร้าย และเป็นคนร้ายที่ทำให้เอเลนาถูกกักขังและจุดจบของเธอในโหมดธรรมดาคือการถูกบรรดาพระเอกลงทัณฑ์ช่วยเลือกหนังสือมาสัก สองถึงสาม เล่มสิเข้าใจแล้วครับอร่อยขนาดพ่อบ้านยังคุณหนูเป็นหนังสือเล่มนี้ดีไหมครับชื่อเรื่องอะไรเหรอเออชื่อว่ากลางหว่างขาของเธอครับนายคิดว่ายังไงล่ะ หนังสือเล่มนั้นน่าสนุกหรือเปล่ามัวทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบเอามาล่ามาล่ะนี่ครับคุณหนู อีกเหมือนจะระเบิดแล้วนั่นไปเตรียมน้ำให้ฉันอาบต้องเอาหนังสือไปอ่านที่อ่างอาบน้ำซะแล้ว